ดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาแนะนำวิธีการวาดรูปดวงตานะคะ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าดวงตาในในที่นี้นะคะ เป็นดวงตาแบบเหลือบมองด้านข้างนะคะ ครูปูก็เลือกรูปดวงตามานะคะ อุปกรณ์เอ่อ ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็ Paper stump นะคะ แล้วก็ดินสอ เอช บี นะคะ ดินสอ เอช บี สอง บี นะคะ สอง บี แล้วก็ ดินสอ อี อี นะคะ อี อี นะคะ คือด้ามมันสั้นนะคะ ต่อนะคะ ดินสอ อี อี นะคะ อี อี นะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาแนะนำวิธีการวาดรูปดวงตาเหลือบมองด้านข้างให้ดูกันนะคะ เอาละค่ะ อุปกรณ์พร้อมกระดาษพร้อมนะคะ กระดาษก็ใช้กระดาษแบบสมุดวาดเขียนก็ได้นะคะ ลองหาซื้อดูนะคะ ที่ใช้สำหรับสีแห้งอ่ะ พวกสีชอล์กสีไม้อะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็ลองหาซื้อกันดูนะคะ ครูจะเริ่มร่างภาพนะคะ ด้วยดินสอ เอช บี ก่อนนะคะ เรามาร่างภาพกันเลยนะคะ คือถ้าที่ครูปูแนะนำไปใช่ไหมคะว่าให้เราอะ กะระยะห่างใช่ไหมคะ ที่ครูปูได้สอนไปใช่ไหมคะ ดังนั้น วันนี้ครูปูก็จะมาวาดให้ดู เอาที่ด้านที่ ใกล้กับเราที่สุดนะคะ มันจะเหมือนที่สุด เพราะว่าถ้าเราเอาวางแบบมาใกล้กับ ที่ที่เราจะวาดเนี่ย มันจะมองเห็นชัดเจน แล้วเราจะกะได้ถูกนะคะ เราจะต้องมองรูปดวงตาก่อนนะคะ รูปตาเป็นยังไงนะคะ ให้เราร่างเบาๆไว้ก่อนนะคะ มองรูปดวงตานะคะว่ามีลักษณะยังไงนะคะ แล้วเราก็ค่อยร่างเบาๆไว้นะคะ มีชั้นตาที่ครูปูบอกไปนะคะ นี่ตาเหลือบมอง ด้านข้างนะคะ เราต้องวาดทั้งสองตาเลยนะคะ เพราะว่า ลูกตาดำนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ จะอยู่ชิด หางตานะคะ คือด้านนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ชิดหางตานะคะ และก็อีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ชิดหัวตานะคะ ถ้าเราทำ เอ่อ หมาย หมายถึงเวลาเราวาดเนี่ย ถ้ามันไม่อยู่ชิดหัวตานะคะ หรือหางตามันจะทำให้ดูเป็นตาเขได้นะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงตรงนี้นะคะ ให้อยู่หางตาพอดีนะคะ แล้วเราก็ร่างโครงร่างไว้ก่อนเลยนะคะ เบาๆมือนะคะ ด้วยดินสอ เอช บี นะคะ ร่างโค้งคิ้วไว้นะคะ โค้งคิ้วห่างยังไงที่ครูปูบอกว่ากะระยะห่างนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่นะคะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูปูแนะนำวิธีการกะระยะห่างนะคะ เราจะสามารถวาดรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องตีสเกลเลย ไม่ต้องติดตารางเลยนะคะ อันนี้ร่างร่างภาพไว้นะคะ เบาๆไว้ด้วย เอช บี นะคะ ร่างสันจมูกไว้นะคะ ร่างสันจมูกไว้ สันจมูกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กะระยะห่างนะคะ กะระยะห่างช่วงนี้ใช่ไหมคะ ประมาณสักสอง สองเซนได้ไหม สองเซนที่ครูปูได้แนะนำไปลอง ลองกะดูนะคะ ฝึกกะระยะห่างให้ได้แม่นยำนะคะ <coughs> แล้วเราจะวาดรูปได้สวยงามนะคะ โค้งขึ้นแบบนี้เลยนะคะ พยายามให้หัวตานะคะ ตรงกันด้วยนะคะ เนี่ยจุดหัวตาทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ ร่างโครงร่างไว้ก่อนนะคะ ร่างโครงร่างลูกตาเห็นไหมคะ ลูกตาด้านนี้ก็จะมาอยู่ชิดหัวตาพอดีนะคะ ถ้าอยู่ตรงกลางตาก็จะทำให้วาดออกมาตาเขกันเลยทีเดียวนะคะ ต้อง ต้องดูให้ดีๆนะคะ เวลาเราฝึกวาดนะคะ ต้องช่างสังเกตเยอะๆนะคะ แล้วเราจะวาดได้ออกมาเหมือนมากที่สุดเลย ถ้าเราสังเกตเยอะๆนะคะ อันนี้กะ กะระยะนะคะ ระยะห่างจากคิ้วถึงหัวตานะคะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ ร่างเส้นไว้ก่อนเลยนะคะ ด้วยดินสอ เอช บี นะคะ เราก็จะได้รูปตาแล้วนะคะ วาดตาด้านในก่อนนะคะ เว้นจุดขาวไว้ จะเห็นจุดขาวไหมคะ แล้วก็จะมีจุดดำนะคะ อืม ให้เราระบายเบาๆนะคะ เบาๆ ให้ทั่วก่อนนะคะ เวลาลงแสงเงา ระบายด้วย เอช บี นี่แหละค่ะ ให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วลูกตาดำก่อนนะคะ แล้วเราใช้ Paper Stump นะคะ อันเล็กหน่อยก็ดีนะคะ เกลี่ย เกลี่ยให้ ให้ฟุ้ง ให้ ให้เนียนนะคะ เกลี่ยรอบๆนะคะ นี้เราก็มาใช้ ดินสอ อี อี นะคะ เข้มมากเลยนะคะ จะทำให้ตาดำเด่นชัดขึ้นมาเลยนะคะ ลูกตาดำนะคะ ใช้ ดินสอ อี อี นะคะ ระบาย จุดนี้ค่ะ จุดในตานะคะ ให้เป็นสีดำเข้มเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ดินสอ สอง บี นะคะ สอง บี ค่อยๆไล่น้ำหนักนะคะ ช่วงขอบตาบนนะคะ แล้วก็เน้นช่วงนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ขอบตาจะมีขอบตาเราจะเห็นขอบตา นิดนึงนะคะ วาด เส้นคิ้วไปก่อนเลยนะคะ เส้นคิ้ว ดูทิศทางขนคิ้วนะคะ ขอบตาล่างนะคะ อันนี้เน้น เน้นด้วยดินสอ สอง บี นะคะ สอง บี เน้นด้วยดินสอ สอง บี ให้ ขอบลูกตาดำ ชัดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาเกลี่ยให้ให้ฟุ้งนะคะ เกลี่ย ด้วยคัตเติ้ลบัดนะคะ เกลี่ยช่วง ชั้นตานะคะ ให้ดูลึกนะคะ เน้นขอบตาให้เข้มขึ้นนะคะ ชั้นตานะคะ ตรงนี้ชั้นตา เน้นด้วย สอง บี นะคะ ให้ ให้เข้มขึ้นช่วงชั้นตานะคะ Paper stump เกลี่ยนะคะ เกลี่ย ตรงนี้เน้นช่วงขอบตานะคะ ขอบตา ใช้ดินสอ สอง บี เนี่ยค่ะ ใส่ขนตานะคะ ดูเส้นขนตานะคะ อืม นี่นะคะ ดูทิศทางขนตานะคะ ช่วงนี้ก็จะระบายให้เข้มนะคะ ใส่ขนตาด้วยดินสอ สอง บี นะคะ จะเข้มขึ้นมาหน่อย ตรงนี้ก็จะมีเส้นของลูกในตานะคะ ม่านตานะคะ เกลี่ยด้วย Paper stump เงาสีเทานะคะ จะทำให้ลูกตาไม่ ไม่ลอยนะคะ ตรงนี้จะมีเงาสีเทานะคะ ต่อไปเรามาวาดขนคิ้วกันนะคะ ให้ใช้ Paper stump ระบายไปก่อนนะคะ ตวัดขนคิ้วขึ้นไปนะคะ ให้ให้เส้นขนไปตามทิศทางนะคะ ให้ดูแยกแยะรายละเอียดให้ให้ออกนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ข้างบนนี้จะแบบซ้อนกันทับกันนะคะ แล้วก็เรียวหายมาตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตวัด เราโฟกัสกันที่ดวงตาอีกแล้วนะคะ หลายๆแบบนะคะ เราจะได้เข้าใจว่าเวลาการวาดวิธีการวาดภาพหน้าคนนะคะสำคัญที่สุดก็คือดวงตานี่แหละค่ะ ถ้าเราวาดดวงตาได้สวย ก็จะสื่อออกมาว่าเหมือนมีชีวิตอยู่บนกระดาษเลยนะคะ คือแบบเหมือนเขามีชีวิตและจิตวิญญาณเลยนะคะ ครูปูจะชอบวาดดวงตามากๆเลยนะคะ ในการวาดรูปคนเนี่ย เพราะว่าเขาจะสื่อถึงความรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะคะ คือดวงตาเนี่ยนะคะ ลองวาดกันดู ยากไหมคะ พอ พอทำกันได้ไหม สังเกตรายละเอียดเยอะๆนะคะ จุดไหนเข้ม จุดไหนที่เป็นสีเทานะคะ ให้เราลงให้เหมือนมากที่สุดเลยนะคะ จะมีเส้นขอบตา ตรงนี้เป็นสันจมูกนะคะ ใช้ Paper stump เขี่ยลงมาเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ครูปูคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะคะ ดูวิธีที่ครูปูสาธิตวิธีการวาดให้ดูนะคะ ทุกคนน่าจะลองทำกันได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนที่ลึกเราอาจจะใช้ดินสอ อี อี นะคะ มากดทับอีกทีนะคะ ส่วนนี้นะคะ จะทำให้เข้มขึ้นนะคะ ช่วงนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะทำกันได้ไหมคะ วันนี้ครูปูก็วาดสาธิตวิธีการวาดให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะอยากวาดรูปตากันแล้วล่ะค่ะ เตรียมกระดาษดินสอกันให้พร้อมนะคะ ฝึกให้เยอะๆนะคะ วิธีการวาดนะคะ เนี่ยค่ะ เหลือบตามองด้านข้างนะคะ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครูปูนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการ เอ่อ พลาดคลิปดีๆที่ครูปูจะนำมาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ครูปูก็วาดรูปตาแบบมองด้านข้าง เหลือบมองด้านข้างให้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่ครูปูแนะนำไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ปลอดภัยปลอดโรคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ